พ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาส่งคลิปซองยายเงิงสบายดีเบิร์ดสุขุสุคน
แม่ใหญ่สนใจอยากฟังวิทยุพี่น้องเอ้ยอยากฟังลำเรื่อง
ยายเงิงเพิ่นมาสนใจวิทยุพี่น้อง
แม่ก็อยาก ก็สนใจคือการช่องเถ่านี่ก็สิไปฟังนำแม่ใหญ่ คันแม่ใหญ่ซื้อ
แสน
มาเลาะตลาดเมืองสวรรค์พี่น้องพายายเงิงกวดแล้วแล้ว
มีสายสากอยู่บ่นี่
พาเพิ่นมาเลาะตลาดเมืองสวรรค์เปิดหูเปิดตาพี่น้องนานๆทีได้ขึ้นมาสวรรค์ได้เห็นสวรรค์นำหมู่พี่น้อง
คันซื้อน่ะ
ยายเจ้าอยากได้สมบ่ยาย มาพิจารณาเบิ่งดู
คิดอยู่แล้วบ่
คืออยู่ป้าไปซะก่อนคืดกันได้ป้าเงินบ่มี
เอ้า
ไป ไปซะก่อน
โอ้ย
ลูกอะ
ยังขืดพี่น้องยายเงิงยังขืด
คืดก่อนคืดก่อน
150,000ไปไหมไป
ฮะ
150,000ไปเอาบ่150,000 ตัวมงนะรุดหายนะ
เอ้า 150,000ว่าจ้ะ
เส้นหาย
เอาบ่แม่
กลับมาซะก่อน
ตัวน้อย100,000ให้เจ้าเอาบ่
เอ้า
ตัวน้อยให้เจ้า100,000นะตัวน้อยนะน้อยๆค่ะ เอาบ่แล
คันเอาห้าผัดอยากได้ตัว
แต่ตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวพาจะได้ตัวใหญ่เผื่อ
เอาตัวใหญ่นะเอาตัวใหญ่นี่เอาตัวใหญ่นี่ปกติเขาขายไปไหนได้150,000อันตัวนี้
มึงดูพี่น้องเพิ่นอยากได้วิทยุได้บัดนี้
ตัวใหญ่กว่าก็ยังถือกว่าตัวนี้ค่ะ
ถ้าได้ตัวนี้
สุดท้ายยังเงิงก็ได้ลบคืนพี่น้อง ย้อนราคา 100,000
ไม่ใช้สายสากสายสินบัดนี้
บ่มีอยู่ใช่สะ
จักมันเอามาถือได้เมื่อรถฟังก็บ่ได้โอ้ย
ลบกลับมาคืนเลยพี่น้อง ยายเงิงสอบพังหมอลำพี่น้อง มาตลาดสวรรค์ได้มาสวรรค์เธอเดียวกับมังจวดหมอลำพี่น้องเอ้ย
จากมันเต็มคือโคมมันนี่แหละพังบ่
ถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่อีกชิ้นหนึ่งของยายเงิงได้พี่น้องเอ้ยว้าตลาดสวรรค์พี่น้อง ยายเงิงได้วิทยุพี่น้องไปเงือบๆแล้วบัดนี้ บาทนี่กา
จ้าแล้ว เขาอยากได้คือ
เลาะตลาดต่อพ่อแม่พี่น้อง
พี่มาพี่
งามอันนี้พี่น้อง แม่มันบ่แม่นอันนั้นนะแม่ ผู้เด้ผู้ข้างในผู้ เลาะตลาดพ่อแม่พี่น้อง หานเกิบ
นี่ได้แบบได้ใหญ่
พี่น้องเลย สินเมืองลาวพี่น้อง สินเมืองลาวพ่อแม่พี่น้อง
มันถือใจ
ใส่
1 2 3แถว2
เออ
นะ
งามหลายพี่น้องเอ้ย
จานเอา
เออบ่แล้วก็ลุก
ถามเพิ่นเนาะ
น้องแคทเฮาพี่น้อง ทางเครื่องไหนเพิ่นก็บ่ไปอีกเพิ่นสิไปทางเครื่องลาย
ไปออกไปทางบ่อนขายหน่อยเด้อแม่จะซื้อบักขีเป้งนัว
อ้าวแกงงัวเพิ่นอันนี้อยากซื้อที่โน่น
แบบนี้ก็งาม
เพื่อจะบ่เพิ่นนัวเพิ่น
ว้าเนาะตั้งมีแต่ของงามๆอยู่ตลาดอันนี้
หัว
นี่แต่งามๆเนาะแต่อยากได้
เออ
เบ็ดน้ำเนี่ย ห้องบ้านแถวปักช่องเป็นมาเอาอยู่สวรรค์
อันนี้ได้นอนอะไร
อันนี้นะแม่เฉพาะมันจะมีแต่เครื่องงามๆ ป๊าดโถพี่น้อง
เอาเครื่องมาแต่หมก
สะออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย มีแต่อันงามๆ ออนซอนเครื่องพ่อแม่พี่น้อง ออนซอนเครื่องแฮง ป๊าด สุดพี่น้อง สุดไหม สุดไหมประเทศลาวพี่น้อง ยาย ยาย มายืนใกล้หุ่นนี่ดู ยืนหาดู สิแคปเจอร์เอาขึ้นหน้าปกนี่ตลาดนะ ใช่ยาย ไปยืนนำลาวแน่ เอ้ยแคท งามแฮงพี่น้อง โดย โดย ป้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่สุดงามๆ สุดใหม่ เสื้อ ป้า พี่น้อง
มาเบิ่งมาชม
มาเบิ่งมาชมฮ้านทองประเทศลาวพี่น้อง จะแม่นว่างาม ฮะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง มาเลาะเบิ่งเลาะชมคือเก่า สะออนเกิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตีนสาวซุยนั่นบ่มีตัวใดล้มพี่น้องเอ้ย นอกจากเบอร์ 41 ว่าซะ มีแต่คู่งามๆ พี่น้องเอ้ย สุดไหมก็
ไปสาวแขก
ถ่ายคลิปไปก่อน
โอ้ย เด็กน้อย เด็กเล็ก
ป้า อยู่ตรงงามเสื้อผ้าหน้าแพร
กันอยากได้ขึ้นโลดมาที่โลด ไปอยากได้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าผู้ชาย มาเข้าตลาดพี่น้อง ตลาดของอยู่ของกิน โอ้ เขาเจ้าปิดบ่ได้แม่เอ้ย ตลาดเมืองสวรรค์พี่น้อง ยายเงิงสิซื้อปลาแดกปรุงเมือเวียนกิน
อันใดแม่ แป้งนัวบ่
ยายสิซื้อผงนัวนำพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกเห็นแล้วเอารถอยู่บ้านเฮา6,000
แล้วหาย มันลืมสเก็ตบอร์ดนะฮะ หาย
ยายเงิงแวะมาซื้อ ผงนัวพี่น้องผงนัวแล้วก็หมากพริกแล้วก็ ซื้อหยังแหน่ยายปลาแดกแหน่บ่
ปลาแดกตอน
ยายว่ามาตลาดสวรรค์ทั้งที่ยายว่าต้องเอาของติดไม้ติดมือมานำก็คือของหมักผงนัวยายว่า
ถ่ายเอามานี่เด้อ
ความเก่ง บายกับบ่ให้บายสิกุกมันเป็นได้ถ่ายเอามันเข้ากล้องในเด้อ
ได้นะ
ซิลิโคนน่ะมันบ่หวานแห้งไหม
เออ
อยู่บ้านเฮานะ
แม่น ของขายพี่น้องเอ้ย
38ทอน10 2
ยายก็ซื้อหมากพริกพี่น้อง
อันนี้แม่นยังอันนี้
ลูกแม่ค้าพี่น้องเห็ดจะเบาะอยู่เป็นตาหักใช่ไหม
ดำดำ
บ่แม่ก็ขาวคือกัน
สำคัญแหละกับแม่
โล13ถืออยู่
อ๋อโถชงใช้ชิเมาบนหานนี่แน่นอนพี่น้องเอ้ย
ขายถือกับซิ่ง
เอายังอยู่ในหน้าของกินน่ะ
กระเทียมนะ ยังอยู่กระเทียมเขาน่ะ
เอาสองขั้นของหน้าย่างปะ
เออไป
ไป
โอ้ย
โอ้ยคือลืมมันก้อนรุ่น
โอ้ยไปไปไป
ถึงยายเพิ่นสิยิ้มพี่น้องถึงเพิ่นสิยิ้มออกแต่ข้างในใจเพิ่นบ่มีไผฮู้พี่น้อง กลับมาเฮือนก็เริ่มโศกเศร้าเขาคือเก่า เพราะว่า เพิ่นก็สิคิดแน่แหละพี่น้องเอ้ยคิดเรื่องตาเพิ่นไหนคงจังได้ก็ยังสิได้มาน่ะอยู่ท้ายมันใหญ่ว่าซะ
มันฝรั่งเจ้าได้ยินบ่เคยยินบ่
เออ
เช้ามันใหญ่นะ
เออลูกสาว
เออ
บ่าวเทินกำลังเลือกเสือมาให้ลุง ว่าพื้นงามนี่
เอาบ่มีเงิน
ต้นไหนนะป่านี่ต้นนี้ชี้ไข่นี่สองตัวแล้วเฮียงกัน
นี่
เออ
กันสะอาดนี่เป็น นี่จะงาม
สิบ่ใหญ่เท่าไหร่
เลือกซอยกันทางนั้นก็ยังค่าเลือกเกิบเลือกอันเสือพี่น้องเอ้ยเลือกมาให้อันที่
ของก็มาของของ ตามโต ตามโตเก้าสิบพันแต่ละอย่าง
ให้เข้าไปใส่ที่ดู
เอาดำมาแล้วเมื่อไหร่กระเทียม
ยังเหลืออยู่ ไปเมื่อบ่ยายบัดนี้
เมื่อแล้ว
เมื่อเท่านี้แหละ
เมื่อพี่น้องเลยบัดนี้ น้องแคทเอาไปถ่ายอยู่รถแล้ว ลบออกเมื่อคือเก่าพี่น้องเลย
นี่นะโลลาไปนานๆเนี่ย
อยากได้อีกบ่
ว่าได้เบิ่งก็ซื้อ โลลาไปนานๆสั่ง
250,000
นี่เด้โตอยากหนู
250,000
โตลาได้ก่อน
250,000
ฮะ
1,200
1,200
ป้าเธอตัวละ1,200
โอ้ยอันซุ่มนั้นเป็นหัวไก่
งามได้ป่ะเอ้ย ปักนู้นมากกี่ดอกสำนะ
เออมันก็มากอะไร
เออชี่ชื่อ180,000
280,000
โอ้ ป้าป้า
ไปเนี่ยเสื้อเลยไหมโอ้เสื้องามๆไปครับผู้เบา
เงินบ่เต็งเลย
เสื้องามๆไปหาผู้บ่าวว่าซะ
มาเลยไหม
ไปแม่ยัง เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
กูเอาไปเปลี่ยนซะตัว
ตรงเนี่ย
ยังไงคะคือ
ไปไป
เมื่อว่าซะบัดนี้ เบิดแนวซื้อแนวหาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อได้ยัง
ขนมกับผู้แหละไปซื้อตอนน้องอีน้องดาวกับเมื่อทั้งหนาพุ่น
ตรงร้านได้ปูน
โอ้อะไร
โอ้
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ออกมาวิทย์ตลาดแล้ว ยาอีหยังสะแม่เนาะเบิ่งดูนี่
ไปเดี๋ยว
บ่แรกเขาจะว่ายาต้มยาหยัง ถ้าแพงนี่สิเป็นแบบ แพงขายยาพี่น้องยาโบราณยาพื้นเมืองยาลาวเฮานี่แหละพี่น้อง ยาลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย สุดแสงหูแสงตาพี่น้อง เป็นของพื้นเมืองพี่น้อง
เลือดลงมาบอกคนปกติเลย เนี่ย นี่เป็นเลือด ห่อล่า
ห่อละ20,000พี่น้อง
อันนี้ดีนะ
ไปพี่น้องเฮามาเลาะส้มเบิ่ง เลาะส้มเบิ่งยาพื้นเมืองลาวเฮาพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยสุดแสงหูแสงตา ตลาดสวรรค์พี่น้องเอ้ยเงิงสิได้มาเทื่อหนึ่งพายายเงิงทั่วตลาดเมืองสวรรค์ กลับไปหายายเงิงคือเก่าพี่น้อง
น่ะ
เฮ้อ
ทงเจ้าพันนี่ถ้าว่ากินหมอเดียวก็ออกนี่แหละ หมอเดียวก็ครึ่งหนึ่ง ต้มครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้เบ่งได้สองหม้อหม้อหนึ่งก็ต้มได้สามเทื่อ
อืม เออหมอหนึ่งต้ม
ดีแท้บ่ฮะ
คันว่าอันประจำเดือนมันบ่ปกติคือดี แต่ว่าคันว่ามีลูกแล้วไหลออกบ่ได้
บ่ได้มีลูกมีบ่เป็นประจำเดือนซื่อ
อันนี้ดิ เนี่ย
ดีเจ็บท้องน้อยนะบ่ฮะ
แม่น ยาดีไล่เลือดแก้ประจำเดือนมาบ่ปกติ ดีเจ็บท้องน้อย
อันนี้ดิ
อืม
ยานี่แท้แต่เนี่ย
เออ
ที่เป็นยานี่แท้อย่างเดียว
เอานะแม่ป่าบ่อยากรีแพ้บ่
โอ้ยอยู่บ้านเฮามีอยู่
เออป้าซะเมื่อ
ๆคนมาหลายเดี๋ยวนะ
เด้เขาจะ เขาจะก็จะสี่มหาชุมเฮาอยู่ว่าว่ารถถาเลย ออกเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี่กลับสู่บ้านเมืองเฮาบ้านน้ำมงคือเก่าพี่น้อง นานๆที่จะมาทั่วสวรรค์
ใช้ซักเก็ตนะฮะ
หนนะนั่งก็จอดอยู่หนนะ
บ่เห็นซักเก็ต
น่ะนั่งอยู่หนนะแม่ นั่งก็จอดก็แจดอยู่นะแม่ รถก็จะเสียออกแล้วไปพ่อแม่พี่น้องเฮากัน ขึ้นรถขึ้นล่างกลับบ้านเฮา
จับใช้ก็จะนั่งเขาเบิ่งรถปะ
ขึ้นรถอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นไปยาย เมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เมื่อเฮือนเมื่อซานบ้านเฮาคือเก่าพอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งเบิ่สุขสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลำรวยลำรวยเบิ่สุขสุคนไปเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี